นี่ครับตรงหน้าปั๊มครับ หน้าปั๊มเลย อันนี้คือจุดเกิดเหตุครับอยู่บริเวณปั๊มน้ำมันครับทางโค้งพอดีครับนี่ เลยโค้งมานิดเดียวครับเลยโค้งมานิดเดียวนะครับ เว็บชนเว็บครับงานนี้นะครับ อันนี้ความเสียหายเบื้องต้นครับ อันนี้เว็บน้ำเงินครับคู่กรณี ลงข้างทางครับ ผู้บาดเจ็บ
ผสมเป็นว่าไง
มีบาดเจ็บที่มือหนึ่ง คนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อน
มานั่งห่างกันมั้ง
กับน้องผู้ชายคนหนึ่งครับ
มาจากไหนจะไปไหน
สองรายผู้บาดเจ็บสองราย
เรามาจากสุรินทร์ก่อน ผมเมืองจะกลับสนมใช่ไหม แล้วคุณตามาจากไหนล่ะ
อืม
โทรโทรหนึ่งหกเก้าหรือยังครับ
มีร่องรอยแผลฉีกขาดที่มือครับน้องเป็นนักศึกษาครับมาจาก น่าจะเลิกเรียนมาจากในเมืองครับ อยู่บ้านไหนครับนี่ บ้านนานวลโอ้
แล้วตกลงจะคุยกันยังไงอ่ะ
คุยกันเรื่อง
จะคุยกันยังไงจะตกกันยังไงใครเป็นคน
หาหมอนั่นแหละก่อนนี้
หาหมอกันหมด
อ่ามีกล้องอยู่เนาะ
คือคือคิดบ่มีปัญหา
อ่าโอเคนะครับพอดีที่ ที่ปั๊มน้ำมันมีกล้องวงจรปิดอยู่พอดีครับอ่าก็คนก็จะคุยกันไม่ยากนะครับ อ่า นี่น่าจะมีการเจ็บอันนี้กางเกงขาดเลยครับน่าจะเจ็บที่เข่าด้วยนะครับ เป็นบาดแผลภายนอกครับแบบ โทรแจ้งที่บ้านแล้วใช่ไหมครับ โอ้แต่ข้างในครับ ก็ นี่แหละครับช่วงสี่โมงเย็นนี่แหละครับช่วง รีบเร่งหลายคนก็จะกลับบ้านหลายคนก็จะเข้าบ้านนะครับทำธุระครับก็ เป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดครับช่วงนี้นะครับก็ขับขี่ระมัดระวังนะครับ สำคัญก็คือหมวกกันน็อกครับ หมวกกันน็อกนี่สำคัญมากๆครับโดยเฉพาะการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
เดินไหวไหม ขยับตัวไหวไหมเดี๋ยวพี่จะพยุง
คุณตามาจากบ้านผือน้อยครับ เก็บทั้งสองคนยังมีสติและก็ยังรู้สึกตัวดีครับ
หนึ่งหนึ่งสองนะเพื่อปรับปรุงกฎหมายนี้ไม่ให้มีปัญหาถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการกลั่นแกล้งนะครับพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็คำตัดสินคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเองก็ไม่ได้สั่งห้ามให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายฉบับนี้แน่นอนที่สุดครับว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติพร้อมทุกด้านตัวผมเองณตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับถ้าเอาตัวผมไปเปรียบเทียบกับอดีตแกนนำพรรคนะครับผมคิดว่าตัวผมณตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีคุณสมบัติเทียบเท่ากับอดีตแกนนำพรรคนะครับทุกๆคนผมคิดว่าสิ่งที่ผมมีไม่แพ้ทุกคน
ใหม่ใช้ชื่อว่าพรรคประชาชนพร้อมทั้งยืนยันนะคะว่าไม่ลดเพดานเรื่องการแก้หนึ่งหนึ่งสองและตั้งเป้าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะต้องเป็นรัฐบาลพรรคเดียวให้ได้ที่ฮือฮาในการเปิดตัวพรรคใหม่ในวันนี้ก็คือหัวหน้าพรรคเองคือคุณเทณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิมา